สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและผู้ฟังคะพบกันในรายการเดินหน้าประเทศไทย วันนี้กับดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขนะคะ ยังอยู่ในบรรยากาศของช่วงปีใหม่นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องการท่องเที่ยวนั้นก็จะคึกคักมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ ประเทศไทยถือว่ามีจุดแข็งเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวนั้นอยากจะมาท่องเที่ยว แต่ในขณะเดียวกันต้องบอกว่าเวลานี้หลายประเทศเองเขาก็เพิ่มความเข้มข้นในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นในปี 2558 นี้ค่ะก็ต้องมียุทธศาสตร์ที่ประเทศไทยจะเดินหน้าเรื่องการท่องเที่ยว ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่สำคัญของประเทศด้วยนะคะ วันนี้จะเดินหน้าเรื่องการท่องเที่ยวอย่างไร วันนี้พูดคุยนะคะ กับคุณกอบการวัฒนวรางกูลท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็แน่นอนว่าช่วงปีใหม่บรรยากาศการท่องเที่ยวก็คึกคัก ปีนี้ค่ะ ยุทธศาสตร์นะคะ ที่เราจะวางไว้สำหรับการท่องเที่ยวตลอดปี 58 เรามีแผนงานยังไงบ้างคะ
ก็ร่มใหญ่ของการท่องเที่ยวของประเทศไทยในปีนี้ก็คือการท่องเที่ยววิถีไทยนะคะเป็นการเริ่มแคมเปญการท่องเที่ยวโดยที่เราเน้นว่าประเทศไทยเนี่ยจุดขายที่น่าจะดีที่สุดมีเสน่ห์ที่สุดเนี่ยนอกเหนือจากศิลปวัฒนธรรมธรรมชาติที่สวยงามอาหารอร่อยแล้วเนี่ยความเป็นคนไทยเนี่ยแหละค่ะวิถีชีวิตของความเป็นคนไทยแท้ๆเนี่ยอัตลักษณ์ของเราแท้ๆเนี่ยคือเสน่ห์ที่ดึงดูดคนที่มาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ยังกลับมาเที่ยวอีกค่ะ
ค่ะ จะได้ยินเวลาฝรั่งเขาเรียกเขาจะบอกว่าเป็น Thainess นะคะความเป็นไทย
Thainess ใช่ค่ะ Discover Thainess ใช่ค่ะ
ถ้า ขยายความ Thainess ตรงนี้เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องอะไรยังไงบ้างคะ
ก็วิถีชีวิตของเราเลยค่ะคือตั้งแต่ว่า ตั้งแต่เกิดเลยนะคะ
ค่ะ
เรามีขนบธรรมเนียมประเพณียังไงเราเล่นอะไรเรากินอะไรหรือเรากินอย่างไรนะคะเราเชื่ออะไร
อาหารการกินวิถีชีวิตค่ะ
เราพักผ่อนอย่างไร
ค่ะ
ทุกๆอย่างเนี่ยกิจกรรมต่างๆซึ่งเราทำในชีวิตปกติของเราเนี่ยมันเป็นส่วนซึ่งนักท่องเที่ยวเองเนี่ยเขาก็มีความสนใจนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยปีนี้เป็นปีที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่อาเซียนแล้ว ดังนั้นเนี่ยเมื่อประเทศทั้งหมดเปิดแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออัตลักษณ์ของความเป็นแต่ละประเทศเนี่ยมัน จะต้องคงอยู่แล้วก็ของประเทศเราเนี่ยความเป็นไทยของเราเนี่ยยังถือว่า เป็นตัวที่เป็นจุดขายของประเทศไทยได้เป็นอย่างยิ่ง
ค่ะจะเห็นอย่างเวลาแต่ก่อนนักท่องเที่ยวต่างชาติมาบางทีก็อาจจะไปพักตามโรงแรมใหญ่ๆแต่เดี๋ยวนี้ไปเลือกแบบโฮมสเตย์ไปดูว่าตอนเช้าตื่นมาทานอะไรอยู่ยังไงแบบนั้น
ใช่ค่ะ แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ยปีนี้เราก็จะเน้นมากขึ้นคือการท่องเที่ยวชุมชน
ค่ะ ค่ะ
คือเขาจะสามารถเข้าไปถึง ลึกเข้าไปได้จนถึงวิถีชีวิตจริงๆของชุมชนนั้นเป็นอย่างไรซึ่งไม่ได้ปรุงแต่งนะฮะแต่เป็นความเป็นจริงแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมีจำนวนมากเลยว่ามาประเทศไทยหลายหลายรอบแล้วเราเรียกกันว่า repeater ซึ่งมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
60-70% เลย ดังนั้นเนี่ยพวกคนเหล่านี้เมื่อเวลามาท่องเที่ยวเนี่ยเขาอยากจะเหมือนรู้ลึกกว่าคนอื่นเพราะฉันรู้จักประเทศไทยดี
ค่ะ
แล้วก็มัน เวลาเข้ามาปกติก็จะต้องมาเมืองใหญ่ๆก่อนนะคะไม่ใช่ว่าเมืองใหญ่ไม่สำคัญมาเมืองใหญ่ก่อนแต่หลังจากเมืองใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะมีการนำเสนอเมืองใหม่ๆในปีนี้เรามีการนำเสนอ12เมืองต้องห้ามจุดจุดจุดพลาดนะคะก็จะมีทั้งอยู่ทั้งเหนือใต้ออกตกเลยค่ะก็คือว่าเมื่อไปเที่ยวเมืองใหญ่แล้วยกตัวอย่างเช่นเชียงใหม่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ปกติเนี่ยเคยมาพักอยู่อาจจะสัก8วัน9วันอย่างเงี้ยลงมาทางใต้นิดนึงถึงลำปางแล้วลำปางเป็น1ใน12เมืองต้องห้ามพลาดไม่ถึงชั่วโมง มาดูวิถีชีวิตนั่งรถม้าเพราะเดี๋ยวนี้คนก็ยังนั่งรถม้าอยู่กินก๋วยเตี๋ยวชามไก่
ค่ะ ค่ะ
หรือมาดูสถาปัตยกรรมที่สวยงามที่สุดของล้านนาแห่งหนึ่งก็คือ พระธาตุลำปางหลวงเป็นต้นก็สามารถอยู่ต่อได้อีกสักวัน2วันหรือ3วันเพราะวิถีชีวิตของเมืองต้องห้ามพลาดเนี่ยก็จะเป็นวิถีชีวิตที่ในเมืองที่ขนาดย่อมลงมาหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นวิถีชีวิตช้าๆแต่ว่าก็ตรงกับความต้องการของนักท่องเที่ยวแต่แน่นอนเป็น
ค่ะ ค่ะ
ตรงเป้าหมายของการท่องเที่ยวของเราเลยค่ะเพราะเราต้องการให้ต่อไปการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้เน้นว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ แต่อยากจะเน้นอยู่ตรงที่ว่าทำยังไงให้นักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยแล้วมีการใช้จ่ายต่อหัวเพิ่มขึ้น
ค่ะคือเราจะได้ยินตลอดว่าปีนี้นะคะการท่องเที่ยวคาดการณ์ตัวเลขนักท่องเที่ยวจะเข้ามากี่ล้านล้านกี่คนแบบนี้เป็นต้นตรงนี้ไม่ใช่เป้าใหญ่แล้ว
ไม่ใช่เป้าใหญ่แล้วค่ะก็จะเป็นไปเน้นเรื่องเกี่ยวกับรายได้นะคะซึ่งรายได้นี่ก็คงต้องพูดถึงเพราะว่าเนื่องจากว่าณวันนี้เนี่ยรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นประมาณ10
ค่ะ ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะของ GDP เราก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของเสาหลักของเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็ของอีกหลายประเทศเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องคือในแง่ของรายได้เนี่ยต้องควรจะไปให้ถึงนะคะแต่ว่าเราก็คงไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องรายได้อย่างเดียวเราต้องการให้การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นการกระจายรายได้ลดความเหลื่อมล้ำทำอย่างไรเนี่ยรายได้ที่จากการท่องเที่ยวเนี่ยไม่กระจุกอยู่เฉพาะบางกลุ่มเท่านั้น
ค่ะ เมืองใหญ่ๆหรือว่าค่ะค่ะ
หรือเมืองใหญ่ๆเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นเฉพาะกลุ่มโรงแรมกลุ่มสปาหรือภัตตาคารอย่างเงี้ยทำยังไงให้สามารถกระจายลงสู่ท้องถิ่นชุมชนได้มากขึ้น
นั่นแปลว่าคนไทยอาจจะต้องเตรียมพร้อมที่จะเรียกว่าอยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยที่เราไม่ได้อยู่ในภาคของโรงแรมหรืออะไรด้วย
ใช่ค่ะหลายอย่างเนี่ย เป็นทั้งทางตรงทางอ้อมได้แล้วก็เริ่มมีโมเดลที่เห็นชัดมากขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้เราในแง่ของทางกระทรวงเองก็จะมีการผลักดันมากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นที่เชียงราย
ค่ะ
มีร้านหนึ่งซึ่งหลายคนเคยไปบ่อยๆอาจจะรู้จักชื่อร้านสบันงา
อืม
ร้านสบันงาเนี่ยเขาขาย ผักอาหารมาจากออร์แกนิก
ค่ะ
ผักออร์แกนิกผลไม้ออร์แกนิกซึ่งเขาไปให้ชุมชน
อืม
ปลูกแล้วเขาซื้อตรงเลย
ค่ะ
ไม่ได้ผ่านคนกลาง ดังนั้นเนี่ยชุมชนนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นชุมชนซึ่งเราได้มีโอกาสได้ไปเที่ยว
ค่ะ
แต่เขาได้มีโอกาสขาย
อ่า
ผักผลไม้ มาที่ภัตตาคารซึ่งก็สามารถขายได้ในราคาที่ดีขึ้น
ค่ะ
เพราะเป็นออร์แกนิก
ค่ะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวหลายคนเดี๋ยวนี้เขาต้องการเป็น
อืม
eco tourism อันนี้ก็จะตอบโจทย์ก็คือ win-win ทั้งคู่
ค่ะ อืม ค่ะเป็น ecology tourism ดูแลเรื่องระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมด้วยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ แล้วก็คนในชุมชนก็สามารถขาย
ค่ะ
อาจจะผลิตภัณฑ์ พืชผลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อ รองรับ การเติบโตของนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ก็ได้ด้วยค่ะหรือบางอันก็อาจจะเป็นชุมชนซึ่งเป็นการท่องเที่ยวได้ด้วย
อืม ค่ะ
เราก็จะส่งต่อจากสุดเมืองใหญ่มาเมืองถัดมาในเมืองก็ส่งต่อไปตามอาจจะตามอำเภอหมู่บ้าน
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ย ท่องเที่ยวชุมชนเกิดขึ้นเยอะมากนะคะ
อืม
แล้วก็กำลังขยายตัว แล้วก็ชุมชนเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเกิดมาจากภาคประชาคมเนี่ยที่เขาแข็งแรงแล้วเขาเรียนรู้จากกันและกัน
อืมค่ะ ค่ะนะคะนอกจากการท่องเที่ยวแบบวิถีไทยแล้วนะคะการกีฬาเวลานี้กีฬาเองก็เป็นสิ่งที่สามารถจะดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันไหมคะ
โอ้ใช่เลยนะคะต้องหลายคนอาจจะไม่เคยสังเกตนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่เราได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพจัดเอเชียนบีชเกมที่ภูเก็ตเนี่ย จำนวนนักท่องเที่ยวนี่ เข้าไป คือนักกีฬาเนี่ยไปพร้อมครอบครัวนะคะแล้วก็ทำให้โรงแรมก็ค่อนข้างเต็มเลยนะคะช่วงนั้นแล้วก็บุคคลเหล่านั้นเนี่ย
อื ม
มันก็เป็นปัญหาอยู่บางอย่างเหมือนกันว่าสุดเขาบอกว่าเขามา 2,700 คนอย่างเงี้ยเขามา 3,000 กว่าคน
อ่าคือเขามีผู้ติดตามด้วยค่ะ
เนื่องจากพอมา ใช่ค่ะเพราะว่าบอกพอมาภูเก็ตก็คนอยากตามมามากขึ้นก็มีปัญหาว่าห้องพักไม่พอแล้ว
ค่ะ
ก็อาจจะมาเร็วกว่ากำหนด
อืม
กลับช้ากว่ากำหนดเนื่องจากมาแล้วอยากเที่ยวด้วย
อืม
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเมื่อเขามาแล้วเนี่ยแล้วก็ได้ท่องเที่ยวเล่นกีฬาด้วยนะคะเล่นกีฬาซึ่งเราก็จัดได้ดีแต่ได้ท่องเที่ยว ภาพที่เขาได้เรียกว่าถ่ายภาพแล้วแชร์กลับไปเนี่ยเขาก็เหมือนมาเป็นทูตให้กับประเทศไทยว่า
อืม อ่า
ใครจะว่าประเทศไทยเป็นยังไงก็ตามเนี่ยยังสวยงาม
อืม ค่ะ
ปลอดภัย มั่นคงอาจจะสวยกว่าเดิมด้วยหาดเดี๋ยวนี้เราหาดเรา เกลี้ยง
ค่ะอืม
แล้วก็หาดทราย ขาวสะอาด
ค่ะ
แล้วก็ คนก็ยัง นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะ
ค่ะ
อาหารก็ยังอร่อยอยู่
อืม
คนไทยก็ยังมีอัธยาศัยน่ารักในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี
ค่ะ เชื่อว่าหลายคนคิดข้ามช็อตไปแล้วค่ะ เราเห็นประเทศเพื่อนบ้านบางทีมีจัด F1 นะคะเป็นตารางประจำปีปฏิทินการท่องเที่ยวของเขาคนถึงเวลาไป จะมีไหมคะในอนาคตประเทศไทยเรามีปฏิทินการท่องเที่ยวที่เอาเรื่องกีฬาเข้ามาผูก และถึงเวลาสำคัญสำคัญก็มาสร้างรายได้
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ใช่เลยนะคะแล้วก็เรามีความตั้งใจเลยว่า
อืม
กีฬาเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากของการท่องเที่ยวและจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันปรับภาพพจน์ของประเทศไทยอย่างเช่นพัทยาเป็นต้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนอาจจะไม่รู้นะคะเดี๋ยวนี้พัทยาเนี่ยเป็นเมืองกีฬาแล้วนะคะ
อืม
แต่กระทรวงเองนี่ก็จะพยายามผลักดันให้พัทยาไม่ใช่เป็นเพียงแค่เมืองกีฬาเท่านั้นแต่เมืองเป็นกีฬาระดับโลกมีการแข่งขันกีฬาระดับโลกตลอดช่วงของปีแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็จะพยายามผลักดันให้พัทยาแล้วก็อีกเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นภูเก็ตเป็นต้นเนี่ยเป็นที่เก็บตัวนักกีฬาค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าการเก็บตัวนักกีฬาเนี่ยเขาจะมาอยู่นานนะคะมากันทีเนี่ยมาเป็นทีม หนีหนาวมาแล้วก็เรามีเขาเรียกว่า
ค่ะ
facility ต่างๆให้เขาได้มาซ้อมได้มาแข่งแล้วก็พวกนี้จะอยู่เป็นเดือน นะคะแล้วก็บางทีก็มาพร้อมครอบครัว
อืม
ดังนั้นเนี่ย ในแง่ของทั้งการแข่งขันระดับโลกซึ่งเราจะมีปฏิทินอยู่เกิดขึ้นอยู่หลากหลาย จังหวัดนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็พยายามเริ่มต้นของการเปิดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นฮับสำหรับ
อืม
การเก็บตัวนักกีฬาหลากหลายประเภทมากขึ้น
ค่ะ อืม
ของต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นตัวที่ดึงให้ สร้างภาพพจน์ที่ดี
ค่ะ
ที่สะอาดแล้วก็ สดใสสวยงามนะคะแล้วก็สามารถดึงมาซึ่งคนจริงๆอย่างเช่นเมื่อ
อืม
ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราเป็นเจ้าภาพจัดกีฬาใหญ่ๆอีก2งานอันนะคะก็คือเจ็ตสกีโลกจัดที่
ค่ะ อืม
แถวแถว จอมเทียนนะคะก็คนมาเยอะมาก1,000 กว่าคนนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นกีฬาระดับที่ Fox Sports เนี่ยมาถ่ายทอดด้วย
อืมอ๋อค่ะ
แล้วก็คนก็ จะได้ดูภาพความสวยงามของทะเลแถบตะวันออกของเรานะคะแล้วก็ นักกีฬาก็อยู่นานนะเห็นบอกว่ามาบินมาก่อนแล้วก็กลับหลัง
อืม กลับทีหลังค่ะ
อีกงานหนึ่งก็คือเป็น Thailand Golf Championship เหมือนกันที่จัดที่อมตะ
ค่ะ อา
อันนั้นก็ดีมากเช่นกันเลย
ค่ะ
นักกีฬาก็
ระดับโลกนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็การถ่ายทอดออกไปในช่อง กีฬาในระดับชั้นนำของโลกเนี่ยก็เป็นการเผยแพร่ให้เห็นเลยว่าประเทศไทยเรายังมั่นคงอยู่เสมอแล้วก็นักกีฬาระดับโลกอย่างเงี้ยมีชื่อเสียง
อืม ลีเวสต์วูดมาได้แชมป์บับบ้าวัตสันโอ้โหแต่ละคนเรียกว่าสุดยอดมากค่ะ
ใช่ ค่ะสนามกอล์ฟบ้านเราก็ดีอย่างกีฬากอล์ฟก็เช่นกันนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเราเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
destination ซึ่งคนอยากมาแข่งเจ็ตสกีก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็กีฬาอีกหลากหลายแม้กระทั่งกีฬาคนพิการเช่นกันนะคะ
ค่ะ
ในปีนี้ตอนปลายปีนี้เราก็จะเป็นเจ้าภาพจัดฟุตซอลคนหูหนวกในประเทศไทยเป็นต้น
อืม ค่ะ
แล้วก็คนของทีมของคนพิการเวลามาก็มาเยอะนะคะจะมีคนมาดูแลอะไรต่างๆค่ะ
อืม ค่ะ นะคะ ชื่อบอกอยู่แล้วกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาดังนั้นวันนี้เรื่องการท่องเที่ยวและกีฬานะคะสามารถที่จะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันได้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะหลายครั้งที่เราจะได้ยินนะคะว่าเราเป็นเจ้าภาพที่ดีเป็นเจ้าบ้านที่ดีเวลาที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยววันนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแต่เราทุกคนถือว่าเป็นเจ้าบ้านอย่างแท้จริงนะคะโดยเฉพาะการท่องเที่ยวแบบวิถีไทยความเป็นไทยของเราเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เขาอยากจะมาวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะหมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยแล้วค่ะพบกันได้ใหม่โอกาสหน้านะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ